ทรงฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ในแต่ละปี เมื่อถึงช่วงผลัดเปลี่ยนฤดูกาลพุทธศาสนิกชนชาวไทยต่างใจจดใจจ่อที่จะได้เฝ้ารับเสด็จพระราชดำเนินพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการพระราชพิธีทรงเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร โดยทรงเปลี่ยนถวาย3ช่วงฤดูกาล ในเดือนมีนาคมเดือนกรกฎาคมและเดือนพฤศจิกายน อันเป็นพระราชพิธีที่ทรงสืบทอดมาแต่ปีพุทธศักราช 2495 พระราชดำริที่สำคัญที่มีเพิ่มเติมในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช คือการทรงพระสุหร่ายน้ำมนต์พระแก้วพระราชทานราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทให้ได้รับสิริมงคลทั่วหน้า นับแต่ช่วงต้นรัชกาลพระองค์ทรงใส่พระราชหฤทัยในการสืบทอดฟื้นฟูพระราชประเพณีอันเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนาเช่นพระราชพิธีเสด็จบำเพ็ญพระราชกุศล วันมาฆบูชาพระราชพิธีเสด็จบำเพ็ญพระราชกุศล วันวิสาขบูชา และในปีพุทธศักราช 2501 ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บำเพ็ญพระราชกุศลในวันอาสาฬหบูชาเพิ่มขึ้น และรวมเข้าไว้กับการพระราชกุศลเข้าพรรษาเรียกว่าพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและเทศกาลเข้าพรรษาเมื่อพุทธศักราช 2502 ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ฟื้นฟูการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงถวายผ้าพระกฐินโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคพระพุทธนวราชบพิตรพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่ทรงบรรจุพระพิมพ์จิตรลดาไว้ที่ฐาน ในระหว่างการจัดสร้างพระองค์ทรงตรวจพุทธลักษณะให้ต้องตามพระราชหฤทัย ทรงโปรดให้หล่อพระราชทานแก่จังหวัดต่างๆทั่วราชอาณาจักร ด้านธนุบำรุงพุทธสถาน เมื่อพุทธศักราช 2500 ในโอกาสครบ 25 พุทธศตวรรษ พระราชทานพระมหากรุณาธิคุณช่วยให้การก่อสร้างพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยพระราชทานนามพระพุทธรูปปางลีลาประธานพุทธมณฑลว่า พระศรีศากยทศพลยานประธานพุทธมณฑลสุทัศน์ เมื่อพุทธศักราช 2525 ในโอกาสสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ครบ 200 ปี ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณปฏิสังขรณ์วัดพระศรีรัตนศาสดารามและพระบรมมหาราชวังเป็นงานสำคัญของแผ่นดิน ทุกวันนี้พุทธศาสนิกชนที่เข้าร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกที่สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2538 นี้ ได้ประจักษ์ในแนวพระราชดำริของพระองค์ในการสร้างศาสนสถาน วัดนี้เป็นวัดขนาดเล็กที่คำนึงถึงความเรียบง่ายและประโยชน์ใช้สอยสูงสุด บวร บ้าน วัด โรงเรียน อันเป็นความสัมพันธ์ตามวิถีไทยมาแต่อดีต ทั้งในส่วนถาวรวัตถุ การเจริญศรัทธาของประชาชน พระบรมราชูปถัมภ์จะช่วยให้แสงสว่างของพระพุทธธรรมเรืองรองสว่างไสวในแผ่นดินไทยตราบนานเท่านาน